สถานการณ์ต่างๆมันไม่เอื้อต่อการลงทุนในธุรกิจอื่นเท่าที่ควร เพราะวันนี้มันเป็นลักษณะของการเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างเข้าเร็วออกเร็ว มันเป็นธุรกิจในกลุ่มของ เทคโนโลยีที่มันค่อนข้างที่จะมีความผันผวน แต่ธุรกิจเกษตรหรือธุรกิจเรื่องของอาหารเนี่ย มันคือความจำเป็นและยั่งยืน แต่มันไม่ได้มีเงินสร้างเงินได้รวดเร็ว แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราสบายใจว่าเราไม่ต้องกังวล เวลาที่จะเกิดอะไรเกิดขึ้น อย่างน้อยๆเรามีข้าวกินเรามีอาหารประทังชีวิต สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมานะศรีจันทร์ช่องที่จะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงปลา ช่องที่จะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ช่องที่จะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับการทำธุรกิจ และช่องที่จะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง มาบอกเล่าท่านผู้ชมผ่านทางช่อง YouTube ชื่อช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ผมได้ถ่ายทอดโครงการโคกหนองนาที่ผมได้เริ่มทำออกไป ผมได้วิเคราะห์ว่าโอกาสที่จะเกิดวิกฤตเกิดขึ้นในประเทศไทย พี่น้องประชาชนควรที่จะหาหลักประกัน ซึ่งผมก็แนะนำให้ทำโคกหนองนานะครับ และก็มีท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ได้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น และวันนี้ท่านผู้ชมเองก็อยากจะให้ผม ช่วย ให้มุมมอง ช่วยแชร์ไอเดีย ช่วยให้คำแนะนำนะครับ ในการที่เราจะเริ่มต้นทำโคกหนองนา หลายๆคนก็ได้ยินมาว่าทำโคกหนองนาแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทำโคกหนองนาแล้วเราจะได้อะไรนะครับ อยากจะให้ผมช่วยตอกย้ำช่วยให้แนวคิด ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมหลายๆท่านมีความสนใจที่อยากจะทำโคกหนองนา แต่ก็ด้วยเสียงที่ได้ยินมาก็ทำให้หลายๆคนก็ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจในการที่จะเดินหน้าในการลงมือทำโคกหนองนานะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมค่อยๆคิดตามผมนะครับ ผมจะเล่าท่านผู้ชมฟัง วันนี้นะครับ การที่เราจะทำอะไรในชีวิตเราและให้ประสบความสำเร็จ มันไม่จำเป็นหรอกครับว่าเราจะทำโคกหนองนาหรือทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ขอให้เรา ตัดสินใจ ที่จะลงมือทำ และให้เราพยายามที่จะแน่วแน่ และตั้งใจทำงานนั้นให้ประสบความสำเร็จ เราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่ทำไมหลายๆคนวันนี้ ถึงต้องยากลำบาก วันนี้คำถามที่ผมถามกลับไปยังพี่น้องประชาชนที่กำลังชมคลิปผมอยู่คือ ถึงคุณไม่ทำโคกหนองนาวันนี้วิถีชีวิตคุณเป็นอย่างไร ถามตัวเองครับว่าวันนี้หน้าที่การงานเดิมรายได้ กระเป๋าเงินของเรามีความมั่นคงดีแค่ไหนณสถานการณ์ขณะนี้ณชั่วโมงนี้ ถ้าเราดูติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆเราจะเห็นว่าสถานการณ์ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ มันไม่เอื้อต่อการลงทุนเลย แล้ววันนี้ถ้าเราไม่ตัดสินใจทำโคกหนองนา เราจะอยู่เฉยๆเหรอนั่นคือคำถามที่ผมถามกลับไป สถานการณ์ณขณะนี้ ภายนอกประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามที่กำลังมีการรบพุ่งกันอยู่ สถานการณ์เรื่องของภาวะเศรษฐกิจ ความไม่แน่นอนความผันผวน เรื่องของการเลือกตั้ง ในสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะเกิดขึ้นปลายปีนี้ ระยะเวลาตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงกว่าที่มันจะมีความนิ่ง ต้องถามว่าอีกกี่ปีครับ แล้ววันนี้ฝากท่านผู้ชมลองกลับไปคิดดูว่า มันมีธุรกิจอะไร มันมีอาชีพอะไร ที่เรามองแล้ว มีโอกาสที่เราทำจะประสบความสำเร็จ และมีความเสี่ยงน้อยมาก ในการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องวิเคราะห์ถึงความเสี่ยงว่ามันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นแค่ไหน ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความเสี่ยงณขณะนี้เรากล้าที่จะลงทุนไหม นะครับผมอยากจะถามท่านผู้ชมแบบนี้ ในขณะเดียวกันเมื่อเรากลับมามอง วิถีชีวิตณปัจจุบันมามองอาชีพเดิม คนที่ทำงานกินเงินเดือนวันนี้รายได้เรา พอเพียงกับรายจ่ายหรือไม่ และในอนาคต เรามีเงินเก็บออมที่สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้หรือไม่ นี่คือสิ่งที่ผมขอตั้งคำถาม เสร็จแล้วเมื่อวกกลับมาทำไมคุณหมอถึงพยายามที่จะให้ทุกคน ทำโคกหนองนา เพราะผมมองเห็นว่าวันนี้ต้นทุนของคนไทยคือที่ดินที่ถูกยกให้เป็นมรดก จาก พ่อแม่จากปู่ย่าตายายจากรุ่นสู่รุ่น เพราะประเทศไทยโดยส่วนใหญ่วิถีชีวิตคือเกษตรกรเพราะฉะนั้นทรัพย์สินที่มีอยู่โดยส่วนใหญ่ก็คือท้องไร่ท้องนา เมื่อเรามีต้นทุนอยู่แล้วนะครับ สำหรับคนที่มีต้นทุนแต่สำหรับคนที่ไม่มีที่ดินไม่มีอะไรเลยคุณก็ต้องพยายามที่จะวางแผนและเก็บเงินในการที่จะซื้อหา ในเมื่อทุกคนมีต้นทุนอยู่แล้วเราจะทำอย่างไรให้ต้นทุนที่มีอยู่นั้นมันสามารถงอกเงยและสร้างผลผลิตได้นี่คือสิ่งที่ผมต้องการให้ท่านผู้ชม ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองไม่ต้องไปลงทุนเพิ่ม เมื่อเรามีทรัพย์สินอยู่แล้วคือที่ดินเราก็สามารถที่จะพัฒนาทำให้มันออกดอกออกผลมากขึ้น ถามว่าวันนี้ถ้าเรายังทำพืชเชิงเดี่ยว ไม่ว่าจะปลูกข้าวปลูกมันปลูกอะไรก็แล้วแต่ มันตอบโจทย์กับ รายได้ที่กลับมาหรือไม่ มันก็บอกแล้วว่าวันนี้ถ้าทำพืชเชิงเดี่ยวค่อนข้างที่เสี่ยง กับเรื่องของราคา เสี่ยงกับเรื่องของ โรคพืช เพราะฉะนั้น การทำโคกหนองนา ถามว่าวันนี้ ถ้าเราไม่ทำล่ะ เราเสียหายอะไรไหม มันไม่เสียหายครับสำหรับคนที่ไม่ทำแต่เราเสียโอกาส เสียโอกาสคืออะไรครับ ในขณะที่คนอื่น เขามีที่เหมือนเรา แต่เขาปลูกผักลงไป ปลูกต้นไม้ลงไป เลี้ยงปลาลงไป เขาสามารถได้ผลประโยชน์จากพื้นที่ แล้วเราเนี่ยมีพื้นที่อยู่เหมือนกัน แต่เพราะเราตัดสินใจที่จะไม่ทำ เราไม่เสียดายโอกาสตรงนี้หรอกครับ และถ้าหากวันหนึ่งวันใดมันเกิดวิกฤตเกิดขึ้น เราจะมีอาหารอะไรมากิน เวลาที่คนเรายากลำบาก ท่านผู้ชมเคยดูหนังไหมครับ ในภาวะสงคราม อาหารคือสิ่งที่จำเป็นที่สุด และผมก็เชื่อว่าคนไหนที่ไม่มีเงินติดกระเป๋า คุณจะรู้เลยว่า มันลำบากมาก มันคิดมากในเวลาที่จะหาเงินซื้อข้าวกิน ผมเคยมีชีวิตแบบนี้ครับ ผมไปทำงาน สมัยที่ผมยังเป็นเด็ก ผมเข้าไปกรุงเทพ ผมไม่มีเงินติดกระเป๋าเหลือน้อยมากนะครับ แต่ละวันนี่ผมแทบจะ ไม่มีเงินจะซื้อข้าวกินเลย เวลาเห็นคนอื่นกินข้าวเนี่ย ข้าวแกงเนี่ย เราก็อยากกินกับเขา เห็นเขากินกาแฟเราก็อยากจะซื้อกาแฟกับเขา แต่เราต้องถามว่าเงินในกระเป๋าเรามีไหม เราต้องอดนะครับ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชม อย่าหลงอย่าติดกับดักในความสบายวันนี้ คุณต้องมองว่า ถ้าหากวันหนึ่งวันใดคุณลำบากขึ้นมาล่ะ มันจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้คุณเตรียมความพร้อม ถามว่าวันนี้วิกฤตไม่เกิดมันดี อย่างน้อยๆคุณก็ได้กำไรจากการที่คุณได้ทำโคกหนองนารอไว้แล้ว ถามว่าวันนี้คุณหมอมานะมาแนะนำคนทั้งประเทศไทยให้ทำโคกหนองนา คุณหมอมานะได้อะไร ผมได้ช่วยเหลือผู้คนที่ยากลำบากไงครับ ช่วยให้ทุกคนได้รู้ว่า วันหนึ่งถ้าเกิดวิกฤตใครที่เชื่อผมใครที่ทำโคกหนองนา คุณอาจจะโชคดีกว่าหลายๆคนที่ไม่ทำเพราะอะไรครับ วิกฤตจะเกิดขึ้นวันไหนมันไม่ได้บอกพวกเรา แต่การที่เรามีหลักประกันที่มั่นคงไว้แล้ว นั่นแหละคือการที่เราจะป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรา หลายคนคิดจะทำโคกหนองนาแต่ทำไม่ได้เพราะอะไรครับ ไม่สามารถที่จะตัดสินใจและลงมือทำได้ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดในการที่ทำโคกหนองนาให้มันเกิดได้คือเราต้องทำทันทีและตัดสินใจทำต่อให้เราฟังคนเป็นร้อยๆคนเราไม่ตัดสินใจทำมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ การทำโคกหนองนา อย่าไปทำอะไรให้มันสิ้นเปลืองอย่าไปทำอะไรให้มันยุ่งยาก เพราะเวลาที่คุณทำไปแล้วเนี่ย ถ้าคุณรอไม่ไหวรอไม่ได้คุณก็จะโทษว่าคุณหมดไปกับโคกหนองนา การทำอาชีพต่างๆมันต้องใช้ระยะเวลา ทำโคกหนองนาก็เหมือนกันกว่าที่คุณจะได้กินผลไม้ที่คุณปลูกมันต้องใช้เวลากี่ปีเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจด้วยว่าตัวคุณเองสามารถรอความสำเร็จนี้ได้หรือไม่ แต่สำหรับคนที่คิดว่ามีอาชีพอื่นดีอยู่แล้ว ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นแต่วันนี้ผมอยากจะบอกว่า สถานการณ์ต่างๆมันไม่เอื้อต่อการลงทุนในธุรกิจอื่นเท่าที่ควร เพราะวันนี้มันเป็นลักษณะของการเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างเข้าเร็วออกเร็วมันเป็นธุรกิจในกลุ่มของ เทคโนโลยีที่มันค่อนข้างที่จะมีความผันผวน แต่ธุรกิจเกษตรหรือธุรกิจเรื่องของอาหารเนี่ย มันคือความจำเป็นและยั่งยืนแต่มันไม่ได้มีเงินสร้างเงินได้รวดเร็วแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราสบายใจว่าเราไม่ต้องกังวลเวลาที่จะเกิดอะไรเกิดขึ้นอย่างน้อยๆเรามีข้าวกินเรามีอาหารประทังชีวิต นี่คือสิ่งที่ผมอยากที่จะให้ คนที่กำลังคิดและรอตัดสินใจ เดินหน้าต่อไปรีบทำให้สำเร็จคุณช้าไปกี่วันคุณช้าไปกี่ปีมันก็เท่ากับโอกาสที่คุณจะได้กินผลผลิตนั้นก็ยิ่งทำให้เวลานั้นทอดยาวออกไป วันนี้นะครับสาระดีๆจากช่อง MANA SRICHAN หวังว่าท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์จากการรับชมรับฟังและผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ